มีแค่แบบเนี่ยช่วยไม่ได้แต่ยากเลย คนตัดเข้า
เสียเวลาเลยไอ้ แต่ละทีอะ
ก็ยังผลิตกับ
ไอไอตัวสามมันน่ะ ไอตัวสี่อะ มัน ล้มไวเกิน
ไอตัวนั้นมันไม่เหมาะกับมันเหมาะกับฮันแบบนี้คือฮันที่ ปล่อย skill ได้อะ กากตัวนี้มันต้องแบบตัวธรรมดาก่อนอะช่วงแรกอะ
มันลงอะไร
สายเดิน สายเดินไล่อะที่ไม่มี skill เออไอพวกไม่มี
โอรัน
skill ปล่อยใส่
โอรันเนี่ยเวลาปากับดักสลับร่างไม่ได้นี่ปากับดักสลับร่าง
ไอ้พวกแบบไอ้เนี่ยเอ่อ จริงๆพวกกวางก็ได้กวางแบบไล่สายพวกเนี้ยแมรี่อะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะ เมื่อกี้รู้สึกว่า ตัวปั่นหมดเลยวะเนี่ยสองตัว
ไม่เห็นเหมือนกัน
ไอ้นั่นเล่นลูกด้านนี่
อ้าวเยี่ยม ปั่นเร็วครับปั่นเร็ว ต่อ อยู่อู่เรือพี่อยู่
คนแรกก็ต้องจูกนานอ่ะ
เฮ้ยโอ้โจเซฟว่ะ
อ้าว
อยู่ท้ายเรือ
เฮ้ยอย่างนี้ตานี้มีโอกาสได้อยู่นะตัวปั่นสาม
โจเซฟท้ายเรือ
โอเค
สบายได้อยู่ถ้าเป็นโจเซฟอะ
ตกใจเลยเสียงผู้หญิงหายใจ
ทันไหมว่าเอฟ
อ่าหาไม่เจอเลย ไม่ทันห้าเจ็ดเอง
โอ้ย
ผมไปแล้ว
อ๋อรู้แล้วยังไม่ได้เอากลับแน่เลยแม่งเลย ไม่อยู่กับพี่นะ ต้น
เรือแตกเรือแตก
อยู่กับผมอะ
เดี๋ยวพี่จัดการเครื่องนี้ต่อเลยเอฟ
เออดีเลยเนี่ยแหละ เรียกว่าเป็น ในอุดมคติตัวปั่นสามแล้วมันเจอ forward แล้วก็ต้องไล่ forward นะครับ
พี่อยู่บ้านกระท่อมพี่อยู่บ้านกระท่อม มันใช้อะไรวะ โอ้ใช้บิง
โอ้โห
เลยว่ะยอมจ่ายว่ะ
เออเอาว่ะเอาดิ
ไล่ เนี่ยเดินไล่
ไม่เอาแล้ว
ถ่ายรูปปะ
ถ่ายรูปใช่ใช่ เออ
แล้วกล้องชอบหันหน้าเข้าเครื่องวะ
ใช่น่าเบื่อ มันยังออกจากโลกไม่ได้เลย ดีไปนิดเดียว
มันอยู่กลางแมปนะ อยู่หัวเรือแล้ว
พี่รีบอยู่ไหนอะตัวตัวพี่รีบ
อยู่ข้าวโพดเนี่ย ชิบหาย
นะ
มันมาข้าวโพดแน่นอนข้าวโพด
ล้มข้าวโพดไปเลย น่าจะดีสุด
ยังอยู่แถวกลางกลางเรืออยู่อะ
เหมือนมันย้อนรอยกลับมาป่ะหรือเข้ามาในโลก
โอ้โหไอ้นั่นก็ปั่นเครื่องทิ้งไว้ บ้าบอ
เดี๋ยวพี่ลุกเองก็ได้ปั่นเครื่องก่อนเดี๋ยวเครื่องไม่ทัน
ไม่ปั่นช้ามากเลยอะแล้วแบบพอเพื่อนเจ็บกันเยอะด้วย เอ้ยเดี๋ยวผมไปดึงก็ได้เดี๋ยวผมไปดึงก็ได้อยู่ใกล้ๆผมเพิ่งเห็น
เจ็บกันเยอะแล้วปั่นช้าใช่ปะ
เออมันเป็น perk ของฮันอะ
เออว่าแล้วว่าทำไมปั่นช้าลง ฮิวให้เต็มไปเลยเดี๋ยวผมปั่นเอง อ๋อล้มแล้ว
เครื่องนี้จะเสร็จเครื่องนี้จะเสร็จแล้วนะหกสิบเจ็ดสิบแล้วอะ
เดี๋ยวไปปั่นให้
แล้วใคร
เออพี่เอาเครื่องนี้ไปเลยก็ได้
งั้นผมต้องช่วยก่อนดิ
ใช่ใช่พี่ต้องเอ้ยเอ้ยต้องช่วยก่อน แล้วเดี๋ยวรอรอชนเลย
โอ้โหยากอะ
มันอยู่ไหนอะ
อยู่บนเรือเนี่ย
ข้างบน
อีกเครื่องหนึ่งอยู่ไหนอะ มีไหม
ไม่มีป่ะอ๋อหรือหรือเครื่อง บ้านเล็กหรือไม่รู้ว่าสะอาดไม่รู้เหมือนกัน
เอฟเปิดบ้านเล็กไปแล้วมั้ง
หรือว่าหัวเรือวะ
โอ้โหไม่บิงว่ะใครจะมาช่วยเนี่ย
พี่พี่ได้พี่ได้
เออพี่พี่เอา
ไม่ได้
แล้วพี่มาทันเปล่าอะ
โอ้โหแต่แม่งไม่ทันแน่เลยว่ะ
เออ
ใครจะช่วยอ่ะ
ผมต้องช่วยอะถ้าอย่างนั้นอะ ถ่ายรูปแล้วอะดิ
วะ
ได้ไหม
ไม่ได้ว่ะมันยืน
ที่หลิบอยู่ไกลไปอ่ะมันไม่มีคนช่วย ไม่ได้ขายเหอะขายเหอะขายเหอะ ตายหมด เฮ้ย ดึง เออ
ทางลัดอยู่ท้ายเรือ
โอ้โหทันปะวะต้องบล็อกตายอ่ะต้องกดหัวด้วย
ไม่มันยังชนได้อยู่นะ
มีเครื่องเหรอเอฟ
นี่จะจุดแล้วอ่ะ
โอเค
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
จุดปะ
เดี๋ยวแล้วอย่าเพิ่งมารอมันตีก่อน
เฮ้ย เปิดท้ายเรือ
เฮ้ยทำไมมันโดนไวจังวะ
เอา
มันมีวาร์ปป่ะ
มันมันอาจจะเปลี่ยนได้ไงไม่รู้เหมือนกันอ่ะเปิด
มันบิงมันบิง
มันเพิ่งวิ่งไปปะ
เจ็ดสิบ
มันหลุด
แปดสิบ
ไม่ดี
เก้าสิบ หนึ่งร้อย หลุมอยู่ท้ายเรือ หลุมอยู่ท้ายเรือ ประตูท้ายเรือเปิดแล้ว
ยากอ่ะ
เอ็กซ์ไหนวะ
เอ้า เอฟอยู่ไหนอะ
ผมอยู่ข้าวโพดเลยเนี่ย
มันเดิน มันเดินมาท้ายเรือมันเดินมาท้ายเรือให้มันเดินมาก่อนเปิดเลยเปิดเลย
หลุมหลุมอยู่ท้ายเรือ
ถึงยัง
มันเดินมาแล้วมันมันจะบิงเปล่าวะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ลองเดินไปทาง ลงหลุมเนี่ยแหละ มันไล่ออกหมดเลยเหรอ
ออกหมดเลย
เออไล่ออกจริงๆเมื่อกี้ได้ออกไปวิ่งข้างนอกก่อนแล้วค่อยใช้บอลวิ่งกลับเข้ามา
เยี่ยม
ไอ้นั่นโดนอะไรซ้ำซ้ำซ้ำซากๆวะ
มันเป็นน่าจะติดน่าจะติด